คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราสองคนจะพาไปดูกิจกรรมยามว่างของเด็กๆกันนะคะโดยใช้กระดาษแค่แผ่นเดียวแบบนี้ละค่ะมาทำเป็นรูปปากนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เล่นกับลูกๆก็ได้
ค่ะ เอาละค่ะ
หรือว่านะคะสามารถจะทำเป็นของขวัญให้กันก็ได้อย่างเช่นพับเป็นนกกระเรียนหรือว่าพับเป็นรูปดาวก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ Thai PBS Teen นะคะจะพาไปชมกิจกรรมการพับกระดาษน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะจากฝีมือของเด็กวัย สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองที่ใช้เวลาว่างไปกับศิลปะการพับกระดาษแบบนี้และยังช่วยฝึกสมาธิได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
กี่ชิ้นใช้เวลานานไหมลูกอันนี้ตัวนี้นานไหมครับ
เพราะไม่ใช่แค่ผลงานของเด็กๆค่ะ แต่เป็นความตั้งใจของลูกในการสร้างสรรค์ของเล่นด้วยตัวเอง เมื่อแขกผู้มาเยือนอย่างเราก้าวเข้าบ้าน จึงเห็นผลงานของเด็กชายพศวัตรสกุลพานิชหรือน้อง Tang Tae ในวัย สิบ ปี ถูกนำมาจัดไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่ รูปทรงแปลกๆ หรือแม้แต่ของเล่นที่ทำขึ้นจากกระดาษ ซึ่งทั้งหมดเป็นผลงานจากการใช้เวลาว่าง ตั้งแต่ที่ Tang Tae เริ่มสนใจการพับกระดาษเมื่อ สี่ ปีที่แล้วโดยคุณพ่อของ Tang Tae เห็นว่าเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำให้ลูกได้ใช้จินตนาการ และยังสร้างสมาธิได้มาก จึงหาตำราโอริกามิเล่มใหม่ๆมาให้อยู่เสมอ
เป็นเป็นของเล่นที่ดีมากๆเลยครับฝึกสมองแบบฝึกวิธีมิติในการมองซึ่งยากมากเลยที่จะมองเรื่องเอ่อดูดูคู่มือที่เป็นสองมิติที่เป็นสองมิติอะครับให้มาทำเป็นสามมิติเขาต้องมีจินตนาการขึ้นมาเองว่าจะเป็นสามมิติได้ยังไงตัวนี้ตัวยากซึ่งตัวนี้จะฝึกจินตนาการเขาด้วยครับครับ
ไม่เพียงการฝึกฝนจากในตำราค่ะ เพราะ Tang Tae ยังค้นหาแบบจากในเว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม โดยฟังจากคำอธิบายและดูภาพตัวอย่างประกอบด้วยตัวเอง อย่างการพับโดโมคุง ตุ๊กตาแมสคอตจากญี่ปุ่น ที่มีรูปร่างคล้ายก้อนขนมปังสีน้ำตาล อ้าปากกว้างโชว์ซี่ฟันตัวนี้ค่ะนอกจากนี้ยังรวมไปถึงการเรียนพับกระดาษจากนักพับกระดาษอาชีพอย่างพี่ปอม ซึ่งมีประสบการณ์การพับกระดาษมากว่า ยี่สิบ ปีที่วันนี้มาสอน Tang Tae พับนกกระพือปีก และปากที่สามารถขยับได้ พี่ป๋อมเล่าว่าแม้โอริกามิจะเป็นเหมือนของเล่นประเภทหนึ่ง แต่ก็มีศาสตร์และศิลป์ที่สามารถเชื่อมโยงจินตนาการเข้ากับหลักของเหตุและผลได้
ลงมาตาม
เนื่องจากการพับกระดาษต้องอาศัยหลักการวัดขนาด
แนว ที่มี
และความสมดุลที่คล้ายกับพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับศาสตร์ในด้านอื่นๆได้ด้วย
แน่นอนมันฝึกความอดทน เพราะว่ากว่าจะพับได้ผลงานชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องโอ้อาศัยความอดทนมากนะครับ ใช้เวลานานนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ ฝึกความคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล เพราะว่าพับกระดาษเนี่ยไม่เหมือนปั้นดินน้ำมันที่เราขยำขยี้บี้เอาเลยนะครับ เราต้องพับขั้นตอนที่หนึ่งถึงจะมีขั้นตอนที่สองถึงจะมีขั้นตอนที่สามนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าความขาดแคลนเป็นข้อจำกัด แต่พับกระดาษสอนให้รู้ว่าจริงๆแล้วความขาดแคลนก็คือมีแค่กระดาษแผ่นเดียว แต่ถ้าเกิดเราคิดมากขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย เราสามารถที่จะดึงศักยภาพของกระดาษแผ่นเล็กๆออกมาได้
แม้จะเป็นแค่เพียงกระดาษค่ะ แต่ก็เป็นของเล่นที่สร้างสรรค์ขึ้นจากจินตนาการและฝีมือ ที่ไม่เพียงต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ แต่เพราะกว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้น น้องๆยังต้องฝึกสมาธิและความอดทนมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากแบบง่ายๆ อย่างนกกระเรียนตัวน้อยที่ใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีก็พับสำเร็จแล้ว ผลงานหลายชิ้นของ Tang Tae ยังจัดได้ว่าเป็นงานยากทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะแบบ modular โอริกามิซึ่งเป็นรูปแบบของการนำชิ้นส่วนย่อยๆ มาประกอบเป็นโครงสร้างใหญ่ เช่น Five Intersecting Tetrahedra ชิ้นนี้ ที่ Tang Tae บอกว่าใช้เวลาประกอบปริศนาพีระมิดทั้ง ห้า เกือบ สอง ชั่วโมงกว่าจะสำเร็จ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
Five intersecting tetrahedra
แล้วมันมันคือมันคือพับยังไงอะถึงหมายถึงเป็นอย่างนี้ได้อะ
มันคือเป็นพีระมิดห้าอันมาสอดด้วยกัน
อ๋อก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งแล้วก็พับแล้วก็มาสอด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 เหรอ
ทั้งหมดสามสิบชิ้น
สามสิบชิ้นใช้เวลานานไหมครับ กี่วัน
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงเองโอ้โหแล้วนี่พับพับจากอะไรดูแบบจากที่ไหน
จาก YouTube
YouTube เหรอครับปกติถ้าดูจากหนังสือกับดูจาก YouTube นี่อันไหนง่ายกว่ากัน
ดู YouTube YouTube
ง่ายกว่า
ความชื่นชอบในการพับกระดาษของ Tang Tae ไม่ได้หยุดอยู่ที่แบบในหนังสือหรือตาม YouTube เท่านั้นค่ะ เพราะ Tang Tae ยังตั้งความหวังไว้ว่า สักวันหนึ่งเขาจะสามารถพัฒนาแบบที่เป็นของตัวเองได้ เพราะแค่ใส่จินตนาการ โดยมีสมาธิ ความพยายามและความอดทนเป็นพื้นฐานสำคัญ กระดาษเพียงแผ่นเดียวก็สามารถกลายร่างเป็นรูปทรงใหม่ๆได้ สาวิตรี เลิศหิรัญวณิช Thai PBS รายงาน